โอเค สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอยู่การรีวิวนักเตะคลาส Icon The Moment กันอีกแล้วนะครับนะ คราวนี้เป็นคิวของปีเตอร์ชไมเคิลเนาะ ก็อ่ะลองแบบใหม่ดูบ้างนะครับนะสำหรับการทำคลิปรีวิวนักเตะเนาะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ว่ากันเนาะ ก็สำหรับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ย คือจริงๆเนี่ยผมลืมอัด footage ของตัวเขาเนาะ ก็เลยแยกออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขา ถูกเล่นใน Full Man City เนาะ เดี๋ยวจะขึ้นด้านไหนอ่ะด้านนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้เนาะสำหรับการที่ผมเอาไปเล่นเขาใน Full Team เนาะว่าทีมหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับนะอ่าสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยอยู่ Full Team แล้วก็จะได้โบนัสประมาณนี้เนาะในสเกลของบวกหนึ่งเวลเต็มแล้วก็ได้โบนัสบวกสามนะครับก็สำหรับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยที่ผมเล่นเนาะไม่ได้ใส่ boost อะไรนะครับนะแล้วก็โค้ชเนี่ยใส่จำไม่ได้ว่าใส่เป็นการ low drive หรือเปล่านะครับนะเออแต่ว่า stat โดยรวมเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการรับบอลกับการยืนตำแหน่งนะครับนะแล้วก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูที่มีความเร็วสูงมากๆแบบนี้ผมชอบนะครับเพราะว่าผู้รักษาประตูที่มีความเร็วสูงเนี่ยมันจะเอาจะออกมาตัดบอลได้ค่อนข้างเร็วนะครับนะเออซึ่งจังหวะแทงทะลุช่องหรือจังหวะอีกฝ่ายจ่ายนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็จะถือว่าดีมากๆนะครับนะเออก็ stat ดูดีเลยนะครับโดดเด่นเรื่องของการรับบอลก็ ถ้าเป็นทรงนี้นะที่เดาคร่าวๆเลยก่อนที่จะเล่นนักเตะเนี่ยก็จะเป็นคนที่ป้องกันลูกยิง ไกลได้ดีหรือขยับตำแหน่งได้ไวนะครับเพราะว่าค่ายืนตำแหน่งเยอะแล้วก็รับบอลเนี่ยจะไม่ค่อยปัดจะรับอยู่ถ้าลูกมันไม่ได้อันตรายเกินไปเนาะก็จะคว้าไว้อย่างนี้ทุบอ่าแล้วก็เอาไปเล่นต่อจะขว้างหรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเป็นผู้รักษาประตูที่แบบไม่ได้ดีมากแบบสมมติอ่ะอีกฝ่ายยิงมาฝั่งนี้ใช่ไหมเขาก็จะกระโดดมาแล้วก็ปัดอ่าอันอันนี้คือปัดปัดออกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นโกที่แบบพลังแบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะคว้าฟึบอย่างนี้เลยกระโดดคว้าไว้อ่ะเพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพเนาะเออแล้วก็ ในเรื่องของปฏิกิริยาทางเท้าเนี่ยถือว่าน้อยสุดแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยมากอะไรเนาะเออก็ส่วนพลังแฝงที่มีเนี่ย Joy Attack เท่าที่เล่นมานะถ้าไม่ได้สั่งบุก all in ไม่ขึ้นมาเลยครับต่อให้จะโดนนำนาทีเก้าสิบบวกยี่สิบก็ไม่ขึ้นนะครับนะส่วน Goal Puncher นี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะเออ Throw Ball เนี่ย ผมถือว่าขว้างบอลไกลแต่ว่าขว้างบอลไม่ได้ไม่ได้ดีมากแล้วกันนะสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลแล้วก็คำ for cross เนี่ยก็ถือว่าดีตัดบอลโยนบวก puncher เนาะแต่ว่ามันจะเป็น skill ที่ทับซับซ้อนกันสักนิดนึงผมอยากให้เอาสักอันนึงแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นดวลหนึ่งหนึ่งดีกว่าเพราะอ่ะผมรู้แล้ว มันมีข้อเสียตรงเรื่องของจังหวะดวลหนึ่งหนึ่งนี่เองเพราะว่ามันไม่มีโค้ดดวลหนึ่งหนึ่งเลยเนาะเออก็ว่าอยู่ทำไมมันมีแบบช็อตที่แปลกๆก็สำหรับ detail เนี่ยเดี๋ยวจะ ความรู้สึกหลังเล่นเนาะก็จะเป็นแบบความรู้สึกตอนเล่นไปเลยนะครับนะเออก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับนักเตะ การรีวิวนักเตะแบบนี้แล้วกันก็คือเป็นแบบ เรียกว่าอะไรวะ เรียกเป็นความรู้สึกตอนเล่นไปเลยนะ ก็เอาเป็นแบบ reaction นะ ประมาณนั้น reaction ตอนเล่นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นยังไงดีหรือเปล่านะครับนะ โอเค let's go ผมก็จะมานั่งลองดู เอ้า แล้วกูเปลี่ยนตัว โอเค เฮ้ย ไม่ต้องขยับโก นี่ โอ้โห แล้วหน้าคือแบบอย่างหนุ่ม เอ้ย นี่มันโมเดลใหม่นี่หว่า โอ้โห ให้เป็นลับลึกครับ อู้ ไม่ต้องขยับโกนะ อันนี้คือผมปล่อย ปล่อยจอยเลยนะ เวลาหลุดเดียว ใส่นาฬิกากับ เอ่อ ตาข่าย แต่ว่านาฬิกาเนี่ย ผมว่าจะดีกว่า โอ้โห ลูกนี้ไม่รอดว่ะ ปั่นดี ปั่นดี อย่างนี้โกกูก็ไม่ได้เซฟเลยดิ นี่ไงแล้ว ได้เซฟแล้ว รอจนท้อ โอ้โห โยนครับนี่คือผมเก็บไว้แบบ มันเป็นตัวแบกกูเลยแหละ ต้องทำขนาดนั้นไหม ถ้าจะมีมันก็มีโยนครับอะนะ อุ้ย ไม่ไหวเหรอใช่ไหมขึ้น โซเลสผมใช้แค่ บี ที บี นี่ไง ไอ้เหี้ยเอ้ย เซฟครั้งที่สองไม่ประสบความสำเร็จว่ะ ดูซานวาลาวิด ดับเบิลยู ซี บวกแปด คือเรียบร้อยนะ เอ้า ฉลับ เข้าไปเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ย โดนไหม โดนอะไรอย่างงี้ โอ้ลูกนี้ เซฟไม่ทันนะ แต่ว่าลูกนี้นี่ ลูกนี้นี่จริงๆ ถ้าเป็นคาดหวังกับตัว The Moment ก็น่าจะล้มทันนะ ถ้าเราพูดถึงว่าเขาคือ The Moment อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่กันโลไดไปด้วย เพราะว่าลูกนี้มันอยู่ในระยะเซฟนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า โดน โดนหลอกอ่ะ อุ้ย เฮ้ย โอเค ถามว่ามันเก่งไหมมันเก่ง แต่ว่ามัน no name นิดนึงสำหรับผม อู้ เฮ้ย ถ้าโดนซ้ำลูกนี้นะมึง แล้วมันก็หายากโดยบางตัวอย่างเอียนไรท์อย่างแอชลีย์โคอะไรเงี้ย ถ้าไม่มีคนทำไอคอนก่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ผมไม่สามารถหามารีวิวให้ได้ครับ The Moment เนี่ย แต่ว่าอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย ผมก็โอเคได้เอามายืมใช้นะครับ ถ้าโดนลูกตึกตักอย่างเงี้ยครับ เอ้ย แต่ว่าอย่างงี้โอเค ถ้าจะให้ดีต้องเล่นหลังห้า หลังสามอะไรแบบนี้ โอ้ ถามจริง อุ้ย เฮ้ย อาคันจี้ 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 เกมตลกกับกูแล้ว โอ้ โชว์ super save อ่ะจ๊ะ เซฟอยู่ ลูกนี้ โอ้โห จริงๆมันวิ่ง คือถ้าตามชีวิตจริงคงวิ่งเข้าไปคว้าได้มั้ง อันนี้มันต้องกระโดดปัดให้มันดูเท่หน่อย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น combo กันก็คือ โกที่ดีบวกแบ็คที่ดีด้วยครับ
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
นึกออกปะชอบอยู่แล้ว จังหวะโดนซ้ำอะไรพวกนี้ครับ แบ็กกับโกนะ ต้องรับผิดชอบ ก็สัก เออ อุ้ย ฮาแลนด์ไม่ฟิตเหรอ
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
โอเค เมื่อกี้เวอร์เวอร์นะเฮียปัดยังไงเกือบโดนซ้ำ
เอาละครับ
เอาละได้ลองโกแล้วทีนี้ เฮ้ยจ้า
จริงเลย
โอ้โหเฮียลูกนี้สวยจัด
ลูกนี้เป็นประตูเลยครับ
เบียดไป อุ้ย เบียดไม่เข้าด้วย สวยแล้ว จ่ายมาแน่นอน เอ้ย สบายสบาย
แบบนี้ผู้สุด
หยุดแน่นอน เอากะจังหวะผิด เอ้ย อ๋อ ช็อตนี้ ช็อตนี้ อ่า ถือว่าทำได้ดี
และลูกนี้ยิงเลยครับ
นะอันนี้ผมไม่ได้ขยับโกด้วยนะ เขาอ่านจังหวะดีเองครับ
เป็นเซฟ
ลูกนี้เหมือนขยับโกเนาะ เพราะว่าแบบ มันขยับมาเองเลยครับ ถ้าเราเปลี่ยน สมมุติเราเปลี่ยนกองหน้าใช่ไหมครับ แม่งจะกลายเป็น อุ้ยเฮีย เอฟเป็นแบบ อี บี เอส นะ สัก อี บี เอส บวกแปดแจ่ม
เปิดลูกนี้มาได้สวยเลยครับ
โอ้โห อย่างนี้มันก็จะไป เอ้ย ลำหน้าไปด้วย
เลือก
อ่า คันเซโล
จังหวะนี้
อู้ลูกนี้ยิงดีจัด
นี้บอลกลางขนาดนี้ขวางมาก
โอ้โหวะ
มีน้ำหนักเฉียบ
ไอ้เหี้ยลูกนี้ไม่ควรโดนนะ ปีเตอร์ชไมเคิล แม่งไม่ตัดบอลเลยเวน อ่ะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ เห็นจังหวะเซฟ เห็นจังหวะนู่นนี่นั่น ก็ผมพยายามคัดมาหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตอนโดนยิงหรือว่าตอนเซฟได้อะไรพวกนี้นะครับนะ เออ หรือว่าตอนที่เขาเอ๋อเองก็ตามเนาะ ก็สำหรับปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยถามว่ามันเก่งไหม ส่วนตัวผมถามว่าเหนียวไหม ก็เหนียวนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นกันในคลิปเนาะ บางจังหวะมันโดนง่ายไปหน่อย เออ อย่างเช่นพวกลูกโลไดหรือว่าจังหวะโดนหนึ่งหนึ่งเนี่ย บางทีมันโดนแบบวุบขาไปเลย อันเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซ็ง ซึ่งเท่าที่ผมเล่นมานะ ใน patch เดือนสิงหาคมเนี่ยนะ โกแทบทุกตัวมีอาการแบบนี้หมดนะครับนะ เออ ก็คือแบบจะโดนยิงลอดด่างโดนอะไรเงี้ย เป็นเรื่องปกติลองโกมาหลายคนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโกตัวเล็กโกตัวใหญ่อะไรพวกนี้นะครับนะ ก็มีอาการคล้ายๆกันนะครับนะ เออ ส่วนปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ย ผมว่ามันเก่งแหละ แต่ว่า เอฟ พี ยี่สิบเจ็ด มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมจากการหยิบเขามาใช้นะครับนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยโกที่แบบพอรับได้นะ ที่แบบสุดๆเลยนะ ที่ผมว่าสักยี่สิบ สักยี่สิบพอรับได้นะครับนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดเอาไปเทียบกันใน full แมนซิตี้เนี่ย มันจะมีคนหนึ่งที่ดูดีกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับนะ ก็คือคนนี้ โจฮาร์ทนะครับนะ อ่า โจฮาร์ทตัวนี้นะครับ เพราะหนึ่งคือสูงกว่าเนาะ แล้วก็ เอ พี น้อยกว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนะเออแล้วก็มีจังหวะอ่าเขาเรียกอะไรมี sweeper keeper นะครับนะเพราะว่าถ้าตัดตรงนี้ออกไปเนี่ยมันก็จะแทบจะคล้ายกันเลยแค่เอ่อตัวชไมเคิลเนี่ยเขามี เอ่อ long throw ที่ดีกว่าแต่ว่าเนี้ยจังหวะดวลหนึ่งหนึ่งอะไรพวกนี้มันจะดูดีกว่านะครับนะเออแล้วก็สตรง stat ก็อาจจะสู้ปีเตอร์ชไมเคิลไม่ได้แหละแต่ว่าโกอ่ะสุดท้ายแล้ว stat มันก็ไม่ใช่เป็นอะไรที่บอกทุกอย่างเนาะก็ต้องดูตอนเล่นจริงซะมากกว่านะครับนะเออผมว่าโจคาเนี่ยมันยังดูคุ้มค่ากว่าปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยมันเก่งจริงแต่ว่ามันยี่สิบเจ็ดมันไม่ไหวเนาะเออก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับปีเตอร์ชไมเคิลถ้าเกิดใครให้พี่เหลือๆอย่างทีมที่ผมเล่นเนี่ยก็เอาลงได้ไม่เสียหายแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ยังมีโกตัวอื่นที่ดีกว่านะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัว ที เอ็ม สำหรับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอ้เจ้าปีเตอร์ชไมเคิลเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับนะอ่ะโอเคก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบแบบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.
Musicality.